<coughs> ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງแตงอ่อนสาวลาวจ้า ມື້ນີ້ກໍຄືຢູ່ທີ່ສະຫຍາມສະແຄວນະທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຄືຢູ່ຊັ້ນ 10 ເນາະ ມື້ນີ້ກໍມາໄດ້ມາເຈີອັນຜູ້ໃດເນາະ ດຽວໃຫ້ອັນ
ใครเอ่ยครับผมใครจำได้ก็ทักทายนะเด้อพี่น้อง
<laughs> ผู้ใดเนาะ อ้ายแนะนำตัวแน่ว่ามาจากไส
สบายดีครับผมสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับพบกับบ่าวลาวหรือว่าบ่าวนุลูกลาวใต้นั่นเองครับพี่น้องใครจำได้ก็ทักทายเด้อครับผมมื้อนี้ถือโอกาสดีนะครับมาออกช่องกับสาวลาวเนาะน้องแตงอ่อนสาวลาวคือเป็นเกียรติอย่างสูงพี่น้องหรือว่าเป็นแบบ ความที่แบบว่าเคยรู้จักกันเนาะครับรู้จักกันใน YouTube ไปแล้วพี่น้องเนาะก็ที่แบบเห็นน้องก็เฮ็ด YouTube เกี่ยวกับประเทศไทยต่างๆก็ มีโอกาสก็ถามน้องเราว่ามีโอกาสไปเด่นไปเที่ยวก็เจอกันอะไรประมาณนี้แล้วก็มาพูดคุยกันเด่น
โดย
ก็เลยว่าถือโอกาสดีมาออกช่องน้องครับ
อันเห็นอ้ายเพิ่นตั้งแต่เพิ่นอยู่บ้านพู้นเนาะทุกคนเนาะ
ครับผม
ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดยูทูบตั้งแต่อยู่บ้านพู้นแหละ
แมนแมน
อุ้ยตอนนั้นน้องเฮ็ดยูทูบแรกๆเนาะตอนนี้ก็เฮ็ดมาปีหนึ่งก็เห็นอ้ายมา
ครับ ครับผม
แล้วพอสักพักหนึ่งก็เห็นอ้ายมาประเทศไทยหั้นนะ
แมนข้ามมาไทย
ก็เลยอยากถามว่าเอ้าเป็นหยังคือมาประเทศไทยหั้นนะ
ครับ ครั้งเป็น
หรือว่ามาถ่ายคอนเทนต์บ่หรือว่าแนวใด
แมนที่แรกอะมาถ่ายคอนเทนต์พี่น้องมาถ่ายคอนเทนต์แบบ ก็คือเฮาอยู่ลาวเนาะก็แบบเฮาก็อยู่แต่กับป่ากับดงว่าซะก็ไปเที่ยวตามธรรมชาติบางที่ก็
โดย
อยู่บ้านอยู่เรือนแหน่พี่น้อง ก็ถือว่า อยากเปิดมุมมองใหม่ๆกับตัวเองเพราะว่าอยู่บ้านเฮาเนาะก็ เฮาก็อยู่แต่จุดเดิมอะนะเฮาก็บ่ได้ไปไสส่วนหลายพี่น้องก็เลยมาฝั่งไทยนะครับผม FC หลายๆคนก็เขาเจ้าก็อยากให้มานะว่าบ่าวนุมาถ่ายคลิปแหน่ มาถ่ายฝั่งไทยเบิ่งดูว่า พอสิได้แบบให้มาเปิดมุมมองใหม่ๆกับตัวเองอะไรประมาณนี้คืออยู่บ้านเฮาก็ ส่วนหลายก็เป็นไปเที่ยวน้ำตกอย่างประมาณนี้มีเวลาก็ไปเที่ยวน้ำตกแหน่ไปตามแหละวิถีชีวิตธรรมชาติ
อ้ายอยู่ไสนะอ้าย
อยู่ เมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน
เอ้าอยู่บ้านเดียวกันกับอันเอื้อยนี่น่ะเอื้อยนุชดาวแม่นบ่
เป็นคนลาวใต้ แม่น แม่นแม่นแม่นจะใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันอยู่
อ๋อ อ๋อ แล้วอ้ายมาเห็นประเทศไทยตอนแรกๆน่ะ
โอ้
อ้ายรู้สึกจั่งใดว่าเคยมันคือที่เราเห็นอยู่ในทีวีบ่หั้นนะ
โอ้พี่น้องต้องบอกจังซี่เลยครับว่า แตกต่างกันหลาย คือเราเห็นในทีวีมันจะแบบเราบ่ได้สัมผัสเด้ แต่ว่าเรามาสัมผัสนี่ความเจริญเนาะบ้านเพิ่นเนาะที่แบบโอ้โฮ ถ้าว่าเข้ามาในตัวเมืองที่แบบว่าในกลางกรุงนี่จะเห็นแบบมีแต่ตึกอาคารจนแบบ
อ้ายเขาเรียกอะไรนะ อย่างเช่นการเดินทางการเป็นอยู่การกินการอยู่อิหยังบัดนี้รู้สึกสะดวกสบายบ่อ้าย
แม่นแม่นแม่น โอ้อันนี้ต้อง ยอมรับเลยพี่น้องว่าประเทศไทยเนาะการเดินทางนี่ ยอมรับในระดับที่แบบว่าบ่เคยแบบสะดวกสบายในการเดินทางเนาะที่แบบว่ามีรถไฟฟ้านะครับ
ไฟฟ้า
รถไฟฟ้าสายสีแดงเนาะ MRT แล้วก็สายสีเหลือง หรือว่าหลายๆสายเลยที่บ้านเพิ่นเนาะมีรถไฟฟ้าแล้วก็ค่าโดยสารก็ถูกแสนถูกอีหลีสายสีแดงนะ20 บาท
เอ้าบ่
จากรังสิตเนาะคือว่าหนูอยู่รังสิตจากรังสิตมาบางซื่อเนาะพี่น้อง20 บาทแล้วก็นั่ง MRT มาแถวนี้แหละครับผมแถว ช่องนนทรีแถวหยังก็ประมาณ 30-40 บาทก็ถือว่าโอเคเลย เดินทางก็สะดวกสบายหลายอย่างพี่น้องอยากนั่งรถไฟรถเมล์นะครับ
โดย
รถแท็กซี่หยังก็ได้ตามใจ ແລ້ວກໍເລື່ອງຄວາມພັດທະນາພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຕ້ອງຂໍເວົ້າວ່າເລື່ອງຄວາມພັດທະນາເນາະ ຖ້າຈະເຫັນແບບທຸກທີ່ນະຄັບພີ່ນ້ອງ ເປັນຕຶກເປັນອາຄານ ເປັນການສ້າງສະພານຕ່າງໆເນາະ ສະຖານີນັ້ນນີ້ນະຄັບ ຫຼາຍໆຢ່າງທີ່ແບບວ່າປະເທດໄທ ຫຼືວ່າຄົນໄທເຂົາເຈົ້າວ່າປະເທດເຂົາເຈົ້າບໍ່ພັດທະນາໄດ້ເນາະ ເຂົາວ່າ ວ່າໂນ ຄືເຮົາເຫັນເຮົາກໍຊົມ ຊື່ນຊົມຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນແບບຄວາມສວຍຄວາມງາມຄວາມອະລັງການເນາະ ເຮົາກໍແບບຕື່ນຕາເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຢູ່ກັບທຳມະຊາດເດ້ ຢູ່ກັບແບບວ່າທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາເນາະ ເຮົາກໍມາເຫັນແບບຄວາມຈະເລີນ ເຮົາກໍຕ້ອງແບບຕະລຶງຢູ່ດີພີ່ນ້ອງ ແບບໂອ້ໂຫ ເພິ່ນສ້າງຄືວ່າອະລັງການນະ ຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ຖະໜົນຫົນທາງກໍ ໂອ້ໂຫ ທາງຫ້າຫົກເລນ.
ໂດຍ
<laughs>
ແມ່ນ ແບບຄືແບບ
ຕ້ອງຍອມຮັບ.
ຕອນນ້ອງມາແລກໆເນາະ ນ້ອງຕື່ນເຕັ້ນກັບຂອງກິນ.
ໂອ້ ແມ່ນ.
ຄືແບບຮູ້ສຶກວ່າຂອງກິນຫຼາຍໆ ແລ້ວກໍອາຫານກໍແຊບ.
ແມ່ນ.
ຂອງກິນແບບຫຼາຍ ຂະໜົມກໍຫຼາຍ ແລ້ວກໍແບບອາຫານກໍແບບເວລາເຂົາເຈົ້າເຮັດຂາຍເນາະ ມັນກໍຊິຫຼາຍໆ ເຮົາສາມາດເລືອກໄດ້ເລີຍ. ແຕ່ວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ກໍຊິໄດ້ເຮັດແບບເຮັດກັບເຂົ້າກິນເອງແບບນີ້ຫັ້ນນະ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຊື້ເນາະ. ແຕ່ພໍມາໄທນີ້ ຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນກັບຂອງກິນທຸກຄົນ ມັນຂອງກິນແຊບ ແລ້ວກໍສະດວກ ແລ້ວການເດີນທາງເນາະ ແມ່ນ ອ້າຍ ກໍສະດວກສະບາຍ. ແມ່ນ ການເດີນທາງສະດວກສະບາຍແຮງ ແລ້ວກະວິວແບບມີທີ່ທ່ອງທ່ຽວໃຫ້ທ່ຽວຫຼາຍໆ ແບບຄືບ້ານເຮົານີ້ ຄືອັນປະມານ 5 ໂມງ 6 ໂມງນີ້ ຄືຊິເຂົ້ານອນກັນໝົດແຫຼະ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ຊິເຂົ້ານອນກັນໝົດແຫຼະ. ແຕ່ຢູ່ໄທນີ້ແບບທ່ຽງຄືນ ຕີ 1 ຕີ 2 ກໍຍັງຮູ້ສຶກວ່າເໝືອນຄືກາງເວັນເນາະອ້າຍ ຄືກາງເວັນຫັ້ນນະ ເພາະວ່າ
ຄືກຸງເທບ ຄືເພິ່ນເວົ້າແຫຼະວ່າ ໄມ່ມີວັນຫຼັບໄຫຼ ກາງຄືນກໍຄືກາງເວັນພີ່ນ້ອງ ກາງເວັນກໍຄືກາງເວັນ.
ແມ່ນ <laughs> ຄິດວ່າກາງເວັນຄືກາງຄືນ.
ແມ່ນ ມັນກໍແບບ ມັນສະຫວ່າງໄປເບິດນະຄັບ ໄມ່ມີວັນຫຼັບໄຫຼຈິງໆເນາະ. ເມືອງກຸງເທບຄືແບບກາງຄືນນີ້ກໍໄປສະບາຍພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງສະດວກ. ແລ້ວກໍເລື່ອງອາຫານ ອັນນີ້ມະນຸດຕ້ອງຍອມຮັບເລີຍວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານະ ຄືບ້ານວ່າອ້າຍເປັນບ້ານນອກ
ໂດຍ
ມີເງິນກະ ບາງຄັ້ງມີເງິນກະຊື້ອາຫານບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີຄົນຂາຍເດ້. ເຮົາກໍຕ້ອງເຂົ້າໃນເມືອງແມ່ນບໍ່? ຕົວຢ່າງວ່າເສັ້ນທາງບ້ານເຮົາມັນກະມີບາງບ່ອນຫັ້ນແຫຼະ ມັນທາງຍາກແດ່ ຫຼືວ່າຝົນຕົກແດ່ ກະຊິເດີນທາງລຳບາກ ກໍຕ້ອງແບບມີເງິນຢູ່ ແຕ່ບາງຄັ້ງບໍ່ມີເຂົາເຈົ້າມາຂາຍຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ
ແບບວ່າອົດຢາກໆຢູ່ແຫຼະ.
ໂດຍ
ເປັນບາງຄັ້ງ ເປັນບາງຄັ້ງທີ່ແບບວ່າອາດຈະມີຢູ່ ຫາປູຫາປາຢູ່ຕາມບ້ານເຮົາ ບາງຄັ້ງເຮົາຢາກອາຫານທີ່ມັນດີໆແດ່ຫັ້ນນະ ເຮົາຕ້ອງເຂົ້າໃນເມືອງຊີ້ນະ. ບາງຄັ້ງທາງມັນຍາກ ເຮົາກໍເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ກໍມີເງິນຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີອາຫານຊື້ ກໍຍາກຢ່າງໜຶ່ງ ແຕກຕ່າງຈາກຝັ່ງໄທເດ້. ອາຫານນີ້ ໂອ້ໂຫ ເລືອກເອົາເລີຍ.
ແບບຖ້າບໍ່ສະດວກໃນການອອກ ກໍສາມາດສັ່ງຜ່ານໂທລະສັບໄດ້ເລີຍ. ແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍຈະມາສົ່ງມາຈັ່ງຊີ້ນະ. ແລ້ວກໍນ້ອງຊິວ່າອີ່ຫຍັງນະ ອັນໜຶ່ງອະ ຄືເໝືອນແບບ ສະແດງວ່າອ້າຍຕິດໃຈປະເທດໄທເລີຍເດ້ນີ້.
ແມ່ນ ຕິດແລ້ວມາ ຄືເຂົາເຫັນ ເຂົາຖາມວ່າ ມະນຸຄືບໍ່ກັບລາວວ່າຊັ້ນ. ຄືອ້າຍມານີ້ປະມານ 5-6 ເດືອນແລ້ວແຫຼະ ອ້າຍກັບໄປເທື່ອໜຶ່ງ ກັບເມືອງຊ່ວງເມືອງກ່ອນນີ້ ກັບລາວ ກັບແລ້ວກໍຍັງຄິດຮອດຝັ່ງໄທຢູ່. ກັບໄປແລ້ວມັນ ຄືແບບວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ມານະ ປະມານນີ້ນະ. ຍັງຄິດຮອດເພິ່ນຢູ່ ແບບຢູ່ບ້ານເຮົາກໍຢູ່ໃນລະດັບທີ່ເຮົາເຄີຍຢູ່ຫັ້ນນະ ມາຝັ່ງໄທມັນກໍຍັງຄິດຮອດເລື່ອງການສະດວກສະບາຍນີ້ແຫຼະ ໃນການເດີນທາງບໍ່ ໃນຕ່າງໆນານານະຄັບ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງຫາວຽກເຮັດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງໄດ້ເຮັດວຽກຢູ່ຄັບ. ອາດຈະຕໍ່ໄປບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນຈັ່ງໃດນະຄັບ ແຕ່ຕອນນີ້ກໍເລີ່ມໄດ້ເຮັດວຽກແດ່ນະຄັບພີ່ນ້ອງ ມີງານເຮັດແດ່ນະເນາະຕອນນີ້. ບໍ່ຮູ້ວ່າຕໍ່ໄປ ຖ້າວ່າມີງານເຮັດຈັ່ງຊີ້ ບ່າວນຸອາດຈະໄດ້ຢູ່ປະເທດໄທຕໍ່ໄປຫຼືເປົ່ານະຄັບ ຕ້ອງລໍຕິດຕາມພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາຮຽກອະໄລ ດ້ວຍຄວາມທີ່ແບບ ເໝືອນຖ້າເຮົາຢູ່ໃນປະເທດໄທນີ້ ຮູ້ສຶກວ່າແບບມັນເປີດໂອກາດ ແມ່ນ ແລ້ວກໍເປີດແບບມຸມມອງຂອງເຮົາແບບໄດ້ຫຼາຍໆຢ່າງເລີຍ ເປີດໂອກາດ ຢ່າງເຊັ່ນ ເປີດໂອກາດນີ້ຄືຫຼາຍຢ່າງ ໄດ້ເຫັນອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງ ເຮົາ ມຸມມອງຂອງເຮົາກໍຈະແຕກຕ່າງອອກໄປເລີຍເນາະ ໄດ້ເຫັນອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ຢູ່ບ້ານເຮົາກະຄືຢູ່ບ້ານເຮົານັ້ນແຫຼະເນາະ ກະຊິໄດ້ແບບເຮັດໄຮ່ ເຮັດນາ ແລ້ວກໍປູກມັນອີ່ຫຍັງແບບນີ້.
ແມ່ນ ປະມານນີ້ແຫຼະ
ຖ້າບ້ານນ້ອງຫັ້ນນະ.
ຄັບ ຄືກັນ ຄືກັນ ຢູ່ບ້ານກະບໍ່ເຮັດຫຍັງກະແວະເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້າພູຫັ້ນນະ ປະມານນັ້ນ.
ແມ່ນ ຍັງແບບບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງແບບ
ຍັງໃຊ້ຊີວິດຢູ່ເດີມໆ ພີ່ນ້ອງ ປະມານນັ້ນແຫຼະຄັບ. ບໍ່ໄດ້ ຫຼາຍໆຄົນແມ່ນບໍ່ ເວລາສ່ວນຫຼາຍແມ່ນຄົນທີ່ປະສົບຜົນສຳເລັດຫຼາຍໆຄົນນະ ຢູ່ບ້ານອ້າຍກະແມ່ນມາຫາເງິນຢູ່ໄທ ແບບວ່າໄດ້ບ້ານໄດ້ເຮືອນ ໄດ້ມີລົດຕ່າງໆ ຫຼາຍໆຄົນນະ. ອັນນີ້ຕ້ອງຍອມຮັບເລີຍວ່າ ຖ້າບໍ່ມີປະເທດໄທນີ້ ຄົນແຖວບ້ານອ້າຍ ຫຼືວ່າຫຼາຍໆພື້ນທີ່ເນາະ ໃນລາວກໍອາດຊິແບບ ຊີວິດອາດຈະບໍ່ດີຂຶ້ນປານໃດນະຄັບ ເພາະວ່າເລື່ອງຄ່າແຮງບ້ານເຮົາກໍຮູ້ກັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າບາງຄັ້ງອາດຊິແບບມັນບໍ່ຫຼາຍຫັ້ນແຫຼະ ວ່າງ່າຍໆຊະ ເຮົາຢາກໄດ້ຫຼາຍໆ ເຮົາກໍຕ້ອງເຂົ້າມາຝັ່ງນີ້ ຫຼືວ່າຝັ່ງນີ້ມີງານທີ່ດີໃຫ້ເຮົານະຄັບຜົມ ເຮົາກໍຕ້ອງມາໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍໆຄົນເນາະ ເຮັດງານເຮັດການກະໃຫ້ມັນຖືກຕ້ອງຫັ້ນແຫຼະຄັບຜົມ ວ່າຕ້ອງເຮັດມັນຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ອະໄລປະມານນີ້ນະຄັບ.
ໂດຍ ນັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ກະນີ້ກະຄືມຸມມອງຂອງອ້າຍເພິ່ນເນາະ ທີ່ເພິ່ນມາປະເທດໄທ ແລ້ວກະໄດ້ເຫັນອີ່ຫຍັງແດ່ ຕອນນີ້ເພິ່ນເລີ່ມຕິດໃຈປະເທດໄທແລ້ວເດ້ທຸກຄົນ. <laughs> ໂດຍ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຂອບໃຈອ້າຍຫຼາຍໆເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ. ອ້າຍຝາກຊ່ອງແດ່.
ຄັບຜົມ ພີ່ນ້ອງຜູ້ໃດຢາກເຂົ້າໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ບ່າວລາວ ຫຼືວ່າບ່າວນຸ ກະຂອບຄຸນ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງ FC ນ້ອງ Tengon ເນາະຄັບ ທີ່ເຂົ້າໄປຕິດຕາມຊ່ອງບ່າວນຸລູກລາວໃຕ້ພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກໄປເບິ່ງໄປຊົມເລີຍເດີຄັບຜົມເນາະ. ນີ້ແຫຼະຄັບຜົມ ຄລິບນີ້ພີ່ນີ້ກະຖືວ່ານີ້ແຫຼະຄັບ ໄດ້ມາເຈີໜ້າເຈີຕາກັບນ້ອງ Tengon ນະຄັບຜົມ ຖືວ່າເປັນສາວລາວຜູ້ໜຶ່ງທີ່ລ່າສຸດນີ້ກະຖືວ່າໄດ້ເປັນນັກຮຽນຢູ່ຝັ່ງໄທແມ່ນບໍ່?
<laughs> ໂດຍ ກະນີ້ກະກຳລັງສຶກສາ
ຄັບ
ຮຽນ ກສນ ຢູ່.
ອໍ ຖືວ່ານີ້ແຫຼະຄັບ ເຫັນຫຼາຍໆຢ່າງ ອາດຈະໄຕ່ຕອງຂຶ້ນ ບາງເທື່ອໄດ້ຮຽນຢູ່ໄທເປັນລາວມະຫາໄລເດ້ພີ່ນ້ອງຕໍ່ໄປ.
<laughs> ສາທຸ ໂອເຄຈ້າ ທຸກຄົນ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ສຸດທ້າຍແລ້ວກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປຂອງນ້ອງເດີ. ແລ້ວກໍຝາກຕິດຕາມເພຈ TikTok ແລ້ວກໍ YouTube ນີ້ແຫຼະເນາະ ຊ່ອງ Tengon ສາວລາວເດີ. ໄປລະເດີທຸກຄົນ.
ຄັບຜົມ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ ຄັບຜົມ ສະຫວັດດີຄັບ ບາຍບາຍ. ຍັງມານີ້ເວີຍ.